เพราะฉะนั้นมุมที่ผมมาวันนี้นะครับ ไม่ได้บอกว่าเก่ง ไม่ได้บอกว่ารู้มาก ไม่ได้บอกว่าอะไรเลยนะครับ แต่เราแค่มาแชร์กันว่าผมขนส่งน้ำมันนะผมใช้มาตรฐานนี้ นะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะต้องทำงานเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราระมัดระวังดีแต่คนอื่นไม่ระมัดระวังมันก็ทำให้เรามีปัญหาได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือเราจะมาคุยกันว่าเราจะต้องบริหารจัดการตัวเองยังไง ถูกไหมฮะในการที่จะบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นตามหลักความปลอดภัยก็คือ คุณมองไปคุณจะเห็นความเสี่ยง แล้วเตรียมความพร้อมตัวเองก่อนนะครับเพื่อที่จะผ่านพ้นสถานการณ์ตรงนี้ไปให้ได้ ผมก็เลยถามกลับว่าไม่ว่าจะเป็นรถเสียเกิดขึ้นได้ไหมเราเห็นบนถนนเยอะไหม จอดกินเลนมีกลับรถโอ้โหบานเลยกว่าจะถึงเป้าหมายถูกไหมมีหลายที่มากเพราะนั่นแสดงว่าสถานการณ์ใดๆที่อยู่ตรงนั้นที่ผมยกตัวอย่างเนี่ยมันอยู่บนท้องถนนทั้งหมด ที่เราวิ่งผ่าน ถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นการตอบสนองเราก็ต้องโฟกัสถูกไหมถ้าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นกับเราเราก็ตอบสนองยังไงจัดการยังไงควบคุมรถยังไงจะลดความเร็วหรือจะเพิ่มความเร็วถูกป่ะครับ ต้องบริหารจัดการตัวเองตลอดเวลาเพราะอาชีพขับรถเป็นอาชีพที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสทั้งหมดที่เรามี
ขอบคุณวิทยากรที่มาให้ความรู้และมาให้ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตการขับรถ แล้วก็ให้ความปลอดภัยแก่บุคคลอื่นและก็ตัวเราเองจะได้นำสิ่งเหล่านี้ไปเรียนรู้และไปปรับปรุงในชีวิตประจำวันให้ดีขึ้นไปทุกวันนี้ครับครับผมครับ
ท่านวิทยากรที่ให้ความรู้แก่พวกเรา สรุปว่า 1. เพิ่มประสิทธิภาพในการขับรถ ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน 2. มีความรู้เพิ่มขึ้นมากครับ การที่ให้อบรมพวกเรา 3. มีสติปัญญาการตัดสินใจและ 4. เรียนรู้ในการใช้รถใช้ถนน ร่วมกันครับ